โอเค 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 น่าจะได้แล้ววัน น่าจะได้แล้ว น่าจะได้เลยเนาะ <laughs> สวัสดีครับพ่อน้องบอลแต่คุณปีวัดดีนะครับ ดูวิวอื่นเถอะดูหนังตาลาบ่าวเซ้งกัน <laughs> พี่ทองมา อ่าเบิ่งทางนี้นะ อ่า อ่าผมจะแพ็คใส่ตัวนี้ไว้เลยเนาะ โอ้ย บ่ได้ก็ได้แล้วบัดนี้เนาะฟังโดนนี่โอ้ยถังแรกค่ำแล้ว ถังแรกค่ำแล้วบัดนี้ ไปธุระปะปังเนาะ พาไปธุระก็เลยบ่ได้มาปั่นโอ้ยบัดนี้ก็ได้ เออยังก็อยากได้ยังก็อยากได้ งานก็อยากส่ง <laughs> งานก็อยากส่ง อันน่ะอยู่ไกลโรงเรียนเนาะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับไกลโรงเรียนเนาะ อ่าว่าอยู่บ้านเพิ่นไกลนักเรียนเด้อเฮือนไกลนักเรียน ไกลโรงเรียนนะครับ ได้ยินเสียงดังบ่พ่อน้องบอล ได้ยินเสียงบอกเด้อผมสิปิดไมค์เด้อมันมีเสียงเล็กน้อยอยู่โรงเรียนเนาะ พี่บัวทองได้ยินเสียงแทรกเข้าไหม เดี๋ยวผมจะปิดไมค์เนาะถ้ามีเสียงแทรกเนาะ อืม ผมจะปิดไมค์เด้อถ้ามีเสียงแทรกนะครับ เล็กน้อยก็ใกล้สิเลิกเรียนเลยเนาะใกล้เลิกเรียนแล้วนะครับ ใกล้เลิกเรียนแล้ว โอเคโอเคบัดนี้ ถังหนึ่งก็ได้ห้ากิโล ห้ากิโลห้ากิโลกว่าๆ เอ้ย อาจจะมืดนิดนึงเนาะไม่ได้ฟ้าบดนะครับ ปั้นแล้วนะ